ตั้งใจเด็ดขาดแล้ว ว่าจะเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งขอเสียงดังๆอีกทีครับ ดังๆอีกที พรรคเพื่อไทยมาวันนี้ท่านเลือกผมก็ขอบคุณ แต่ถ้าท่านเลือกไม่เลือกพรรคเพื่อไทยก็ให้เข้าไปกาเบอร์หนึ่งก็แล้วกัน
จากหลายนโยบายทุกยุคทุกสมัย นโยบายของพรรคเพื่อไทย ประชาชนเข้าถึง นโยบายของพรรคเพื่อไทย จะไม่หยุดแค่นี้ อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 ไปใช้สิทธิ์เลือกหา เลือกภูริกาสมหมายเบิ้งเข้าไปทำงานสายพรรคเพื่อไทย ทุกด้าน
พี่น้องครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนแล้ว มากันเท่านี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะชนะแล้วนะ แต่ไม่พอ ต้องกลับไปบอกพรรคพวกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องด้วย ว่าเที่ยวเนี้ย เราเปิดถ้วยแทง
ถึงเวลาแล้วพี่น้องชาวอำเภอขุนหาญอำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษจะต้องร่วมกันแสดงพลังจากมือของประชาชน ตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ เพื่อต่อสู้กับอำนาจทางการเมืองที่ดูถูกเสียงประชาชนข้างมาก อย่าลืมนะคะ วันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 มาร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลง ประกาศจุดยืนทางการเมือง ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมสสเขต 5 ศรีสะเกษฝากขอความเมตตาสนับสนุนเลือกภูริกา สมหมายเบอร์1ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย เข้าไปทำงานเป็นปากเป็นเสียงเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเป็นอีกหนึ่งเสียงสำคัญ
ประชาชนได้ประโยชน์จากหลายนโยบาย ทุกยุคทุกสมัย นโยบายของพรรคเพื่อไทย ประชาชนเข้าถึง นโยบายของพรรคเพื่อไทย จะไม่หยุดแค่นี้ อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน 2568 ไปใช้สิทธิ์เลือกหา เลือกภูริกาสมหมายเบิ้งเข้าไปทำงานสายพรรคเพื่อไทย ทุกด้าน
ไม่ว่าที่ใดไทยทุกคน
ใครตั้งใจเด็ดขาดแล้ว ว่าจะเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งขอเสียงดังๆอีกทีครับ ดังๆอีกที พี่น้องที่เคารพ ที่บางพรรคการเมือง ผมไม่ต้องพูดชื่อพรรคนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหากลายเป็นความขัดแย้ง แต่สื่อมวลชนเมื่อปีที่แล้วเคยตั้งฉายาพรรคการเมืองหนึ่งว่าพรรคภูมิใจขวาง ผมไม่ได้พูดเอง สื่อมวลชนเขาตั้ง ถามว่าทำไมเขาเรียกภูมิใจขวางเห็นนักข่าวก็บอกก็ขวางทุกอย่าง รัฐบาลจะทำอะไรก็ขวางหมด รัฐบาลจะยกมือแก้รัฐธรรมนูญ แก้กฎหมายประชามติให้รัฐธรรมนูญมันแก้ง่ายแก้ได้จริง แล้วถ้ารัฐธรรมนูญมันถูกแก้โดยวิธีทางประชาธิปไตยประโยชน์มันจะเกิดขึ้นกับประชาชน เขายกมือกันทุกพรรคนะครับ แม้แต่พรรคฝ่ายค้านก็ยกมือว่าจะต้องแก้โดยเริ่มจากแก้กฎหมายประชามติมีพรรคหนึ่งยกสวนครับ ชื่อพรรคภูมิใจขวาง แล้วการแก้รัฐธรรมนูญ ก็ยักตื้นติดกึกยักลึกติดกักไปไหนไม่ได้อยู่จนวันนี้ พรรคการเมืองเนี่ย ปกติเขาให้ลงเลือกสสใช่ไหมครับ เกิดมาแต่ออกแต่ออกเพิ่งเคยเห็นนี่แหละพรรคการเมืองนอกจากลงเลือกสสแล้วหน่อยแน่เสือกหัวสวด้วย พี่น้อง คนเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ย มันต้องมาจากให้ประชาชนเลือก พรรคเพื่อไทยมาวันนี้ท่านเลือกผมก็ขอบคุณ แต่ถ้าท่านเลือกไม่เลือกพรรคเพื่อไทยก็ให้เข้าไปกาเบอร์หนึ่งก็แล้วกัน ก็ถือว่าใช้ได้ พี่น้องที่เคารพครับ